ก็อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทางกาย ถ้ามีอาการอย่างนั้นจะแก้ไขโดยวิธีใดวิธีหนึ่งให้มันหายไป ถ้ามันจะสำลักก็ หาวิธีแก้ไขอาการสำลักให้มันหายไปแล้วกำหนดจิตภาวนาไปใหม่ไม่ต้องไปรู้หนอหรอก มันเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้เองเพียงแต่รู้ตอนนั้นแหละ ไม่ต้องไปหนอมัน
ตั้งไว้
อย่าไปกลั้นปล่อย
แค่กำหนด
เอออะไรก็ได้
ไปลูกคอแล้วทีนี้ก็เกิดสำลักขึ้นมา
นะ มันเกิดสำลักขึ้นมาก็ แก้ไขด้วยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับทางกายหรือน้ำลายที่มันจะสำลัก ถ้ามันจะสำลักถ้าไม่เกินกระบวนทิ้งเสีย ทีนี้ก็ภาวนากันต่อไป ถ้ามันจะไอก็ไอให้มันหายถ้ามันจะหาวก็หาวให้มันหาย อันนี้เป็นเรื่อง มันเป็นตัวทุกข์ที่เกิดขึ้นทางกายเราแก้ไม่ได้ ถ้าอย่างเรานั่งนานมันปวดแข้งปวดขา เราจะไปนึกว่าปวดหนอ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 อยู่นั่นถ้าจิตไม่สงบแล้วมันก็ไม่หายปวด ในเมื่อมันทนไม่ไหวก็พลิกซะเปลี่ยนอิริยาบถซะมันก็หายไป เป็นแต่เพียงว่าเรากำหนดรู้ ถ้าหากสามารถที่จะ <coughs> ถ้ามันเกิดเวทนาขึ้นมาเจ็บปวด ถ้าเราสามารถที่จะกำหนดจิตให้วิ่งเข้าสมาธิได้อย่างฉับพลัน ก็ทำ แล้วมันจะหายปวดเพราะจิตเข้าสมาธิอย่างแท้จริงแล้วมันจะไม่มีตัวปรากฏในความรู้สึก ในเมื่อตัวไม่มีและความเจ็บปวดมันก็ไม่มีเพราะเวทนามันเกิดจากกายเท่านั้น เวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์เนี่ยเกิดจากกาย ส่วนอุเบกขาเวทนานั้นมันเกิดจากใจโดยเฉพาะ ไอ้เรื่องของความทุกข์ที่เกิดทางกายนี่เราฝืนไม่ได้หรอก อย่างบางท่านปฏิบัติแล้วต้องอดอาหารต้องทรมานอย่างนั้นอย่างนี้อย่าอย่าไปทำอาตมาเนี่ยเคยอดข้าวเป็นอาทิตย์อาทิตย์ แล้วมันก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้น พระพุทธเจ้าสอนว่า คนที่ยังมีกิเลสเป็นเชื้ออยู่ แม้การทรมานตนด้วยการย่างตนโดยบนถ่านเพลิง ด้วยการทรมานตัวเองด้วยวิธีการต่างๆก็ไม่สามารถที่จะทำเขาให้หมดกิเลสไปได้ แต่กิเลสมันจะหมดไปด้วยเหตุผล เราจะรู้เหตุผลก็ต้องค้นคิดพิจารณา เมื่อเราค้นคิดพิจารณาจิตมันรู้เหตุรู้ผลว่าทุกข์เกิดจากไหนสุขเกิดจากอะไร ทำอย่างนี้มันเป็นทุกข์ไหมทำอย่างนั้นมันสุขไหมอะไรทำนองนี้มันรู้เหตุรู้ผลมันแล้ว มันก็ปล่อยวางไปเอง ถ้าหากเรายัง ยังไม่รู้จริงเห็นจริงแล้ว เราจะไปละอย่างไรมันก็ละไม่ได้หรอกกิเลส อาตมาขอยืนยันว่ากิเลสไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปละเอาได้ กิเลสที่ละได้คือละการไม่ทำ ละการไม่พูด แต่ความรู้สึกทางใจเนี่ยตั้งใจละเอาไม่ได้ เอาถ้าใครไม่เชื่อก็ลองลองลองพิจารณาดูจิตของตัวเองก็แล้วกัน การละกิเลสทางกายก็คือศีลห้าข้อ เอาปฏิบัติตามศีล ในข้อที่จะละเมิดด้วยกาย เช่นการฆ่าการลักการประพฤติผิดในการการดื่มกิน สุราเมรัย งดเว้นจากการทำสี่ข้อนี้ เป็นอันละกิเลสทางกาย เว้นจากพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ถ้าเรางดเว้นเป็นการละกิเลสทางวาจา ละได้แต่กายกับวาจา แต่ส่วนใจนี่ต้องอาศัยอบรมศีลสมาธิปัญญาให้มีกำลังกล้า ถึงขนาดประชุมพร้อมลงเป็นองค์อริยมรรค ความประชุมพร้อมขององค์อริยมรรคซึ่งเกิดจากศีลสมาธิปัญญานี่ ตัวที่เด่นชัดที่สุดก็คือสติ เราภาวนาจุดมุ่งเพื่อให้เรามีสติอย่างเดียว แม้ว่าเราจะรู้อะไรมากมายแต่เพียงใดก็ตามแต่สติยังหย่อนสติยังบกพร่องอยู่ มันก็ยังไกลต่อความสำเร็จ ถ้ามีสติ สัมปชัญญะพร้อม จนกลายเป็นมหาสติซึ่งเรียกว่ามหาสติปัฏฐาน นั่นแหละจึงจะเกิดมีการประชุมพร้อมแห่งอริยมรรค ภายในจิตของเรา ในเมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะมีอริยมรรคประชุมพร้อม ศีลสมาธิปัญญามันก็เป็นเจตสิก ฝังแน่นอยู่ในจิตจิตเป็นศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญารวมลงเป็นหนึ่งเป็นตัวจิตเอง ทีนี้เมื่อจิตเป็นศีลสมาธิปัญญาโดยธรรมชาติของศีลสมาธิปัญญาแล้ว มันเป็นสิ่งที่ บริสุทธิ์สะอาดไม่มีกิเลส แล้วจิตของเราก็จะ ปฏิวัติตัวคือกลับสภาพเป็นความไม่มีกิเลส
หลวงพ่อคะสติเป็นจิตหรือเปล่าคะ สติเป็นสติหรือเปล่า
จิต ลักษณะของจิตเป็นแต่เพียงรู้สึกรู้นึกรู้คิด รู้ร้อนรู้เย็นเท่านั้น
ไม่จิตดวงหนึ่งนั้น
แต่ แต่ไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก อาตมาขอถามดูที่ว่า ไอ้คนวิกลจริตเราเรียกว่าคนไม่มีสติใช่ไหม
ใช่
แล้วเขามีจิตหรือเปล่า
ก็เขา มีเวทนาหิวเหมือนกันนอน
เวทนานั่นมันก็มีอาตมาอยากทราบว่าเขามีจิตหรือเปล่า
มีแล้วค่ะ
เขาก็ยังมีจิตพอจิตเขาไม่มีสติเขาจึงกลายเป็นคนวิกลจริต สติ ถ้าจะว่าโดยส่วนรวมกันแล้วถ้าจิตไม่มีอะไรก็ไม่มี ธรรมก็ไม่มีสติก็ไม่มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาก็ไม่มีถ้าไม่มีจิต โดยธรรมชาติของคนเราเนี่ย จะต้องมีส่วนประกอบสองอย่างคือกายกับจิต ทีนี้เมื่อจิตมีแต่ตัวจิตอันเดียวไม่มีกายเป็นส่วนประกอบทำอะไรไม่สำเร็จ แต่เมื่อมาก่อร่างขึ้นเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วจิตอันนี้ก็อาศัย ประสาทห้า คือประสาทตาประสาทหูประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทกาย แล้วก็ประสาทหัวใจซึ่งเราเรียกว่ามันสมอง เป็นสื่อสัมพันธ์ให้เกิดความรู้สึกนึกคิด ซึ่งแสดงอาการออกมา ด้วยการคิดดีและคิดชั่ว เพราะฉะนั้นสภาพความเป็นจริงของจิตนั้น เป็นแต่เพียงสภาพที่รู้สึกรู้นึกรู้คิดแต่หาระเบียบไม่ได้ คิดเลื่อยเปื่อยไป แต่เมื่อ มีสติเป็น เครื่องประกอบซึ่งเรียกว่าเจตสิก สตินี่เป็นเจตสิกที่ประกอบอยู่ในจิต ถ้าคนมีสติอ่อนๆก็กลายเป็นคนปัญญาอ่อน ถ้าคนมีสติเข้มแข็งก็กลายเป็นคนมีปัญญาโดยธรรมชาติ ถ้าสติที่ได้ฝึกฝนอบรม ด้วยการเพ่งพินิจในเครื่องรู้อันเป็นอุบายให้เกิดกำลังกล้าขึ้นมา สติมีกำลังเราเรียกว่าพลังจิต เช่นอย่างนักใช้อำนาจจิตทั้งหลาย โดยปกติแล้วเพียงแต่นึกอย่างเดียว เพียงแต่ใช้พาการนึกอย่างเดียว แล้วจิตมันจะไม่มีพลัง จะต้องอาศัยการฝึกหัดเพ่ง เพ่งเทียนเพ่งกสิณเพ่งอะไรก็แล้วแต่ ในเมื่อจิตมีเครื่องรู้จิตก็มีสติสัมปชัญญะดีขึ้น ในเมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะดีขึ้นจิตก็มีพลัง ถ้าหากอาศัยการเพ่งกสิณ ก็สามารถใช้พลังจิตใช้ประโยชน์ในทางนอกได้ เช่นอย่างอาจจะใช้พลังจิต ช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บ อะไรต่างๆ เช่นอย่างพวกหมอมนวิชาไสยศาสตร์ทั้งหลายเช่นมนต่อดูกเป็นต้น ถ้าลำพังแต่นึกในจิตว่าให้กระดูกนี่มันต่อกันต่อกันต่อกัน มันก็ไม่เกิดไม่ไม่เกิดผล เพราะฉะนั้นเขาจึงมีคาถาอาคมท่องบน ท่องคาถาแล้วเป่าลงไปกระดูกสามารถต่อกันได้คาถานั่นแหละคือเครื่องรู้ของจิต เป็นเครื่องระลึกของสติ เป็นส่วนประกอบให้ จิตกับสตินี่เกิดพลังขึ้นมา เพราะฉะนั้นจิตกับสติเนี่ย เราจึงมีพึงทำความเข้าใจว่าจิตนี่สักแต่ว่านึกว่าคิดแต่หาความเป็นระเบียบไม่ได้ แต่เมื่อมีสติเข้าประกอบเป็นเจตสิกแล้ว ความคิดของจิตนั่นจะเป็นระเบียบยิ่งขึ้น อย่างที่เรามาหัดภาวนานี่ หัดเพื่อให้จิตของเราเกิดสติมีสติเข้มแข็งขึ้น เพื่อจะได้จัด ระบบความคิดของจิตนี่ให้มันมีระเบียบดีขึ้น มันปราศจากกันไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจจดจ้องจะฟังคำพูดของผู้พูด เมื่อจิตของเราไม่อยู่กับคำพูดก็เรียกว่าเราขาดสติ ไอ้นี่ว่ากันโดยธรรมดาธรรมดา ที่ได้อีกอันหนึ่ง ไม่ใช่ลักษณะขาดสติ อันนี้เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เคยภาวนาเป็นมาแล้ว ถ้าหากการฟังเทศน์ ถ้าจิตมันไม่ยอมรับ มันก็เข้าไปสู่ความสงบ ในเมื่อสงบแล้วมันก็ก็ไปค้นคว้าตามหน้าที่ของมันเอง อันนี้ลักษณะหนึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องขาดสติ อย่างการฟังเทศฟังไปฟังไปฟังไปถ้าหากว่า ไอ้ภูมิของผู้เทศกับภูมิของเรามันไม่ตรงกัน จิตมันจะไม่เอาไหน มันจะเข้าไปสู่ความสงบแล้วไปค้นคว้าของมันเองต่างหาก โดยไม่สนใจกับคำพูดของผู้พูด อันนี้ไม่ใช่ลักษณะขาดสติ แต่ถ้าเราตั้งใจว่าจะให้จิตมันอยู่กับคำพูดของผู้พูด พอเสร็จแล้วมันไม่ใช่ลักษณะของความสงบแต่มันลอยเลื่อนไปทางอื่น คือมันลืมลืมไป อันนี้เป็นลักษณะของการขาดสติ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก มันเป็นสิ่งที่มีคุณมีประโยชน์ และมีความจริงตามขั้นภูมิของเขา หลักวิชาไสยศาสตร์เขาก็มีความจริงตามขั้นภูมิของเขา เป็นอย่างมนต์ต่อกระดูกดังที่ว่านั้น ความจริงมันก็ปรากฏเป็นส่วนมาก คือว่าผู้ที่เขาเรียนแล้วเขาก็สามารถที่จะต่อกระดูกได้ แม้ในระดับชนชั้นปัญญาชนเช่น คุณหลวงสุภาสลาใส ก็เก่งในวิชาต่อกระดูก ทีนี้ในเมื่อเอา คาถาวิชาไสยศาสตร์มาบริกรรมหรือมาท่องบนนั้น มันเป็นการผิดหรือไม่ อันนี้ผิดหรือไม่ผิดอยู่ที่ความรู้จริงความรู้ความรู้เท่าเอาทันของผู้ใช้ พระพุทธเจ้าก็ใช้วิชาไสยศาสตร์ในคราวจำเป็น เคยได้ยินไหมพระพุทธเจ้าใช้วิชาไสยศาสตร์ อะไรที่เราน้อมไปเพื่อผลตอบแทน ในการท่องบนคาถาอาคมหรืออธิษฐานจิต อันนั้นคือไสยศาสตร์ เข้าใจป่ะ อะไรที่เราท่องบน ซึ่งเป็นคาถาอาคมแล้วต้องการผล ตอบแทนในความสำเร็จ ตามความปรารถนา สิ่งนั้นเรียกว่าไสยศาสตร์ เช่นท่องบนคาถาอาคมเช่นท่องบนโอนุยังโอนุยังแล้วก็ให้ หนังมันเหนียวเนี่ยอธิษฐานให้หนังเหนียว อันนี้เรียกว่าไสยศาสตร์ ถ้าเราไปไหว้พระเนี่ยสาธุสาธุข้าพเจ้าไหว้พระแล้วพรุ่งนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอันนี้ไสยศาสตร์ แต่ถ้าเราท่องบนหรือกราบไหว้โดยมุ่งที่จะทำให้จิตบริสุทธิ์สะอาดเนี่ยเป็นการฝึกฝนอบรมจิตเป็นพุทธศาสตร์ล้วนๆ อาจจะเป็นคาถาในศาสนาพราหมณ์ที่เขาท่องบนก็ตาม แต่ถ้าเราเอามาท่องบนเพื่อให้จิตเป็นสมาธิเพื่อให้รู้จริงเห็นจริงโดยไม่ต้องอธิษฐานขออะไร อันนี้เป็นพุทธศาสตร์ เราท่องพุทโธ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 แล้วเราขอว่าเออภาวนาพุทโธแล้ว เลิกภาวนาแล้วขอให้ร่ำให้รวยอะไรทำนองนี้มันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ ไหว้พระพุทธรูปองค์เดียวเนี่ยเป็นได้ทั้งไสยศาสตร์เป็นได้ทั้งทั้งพุทธศาสตร์ แล้วแต่ผู้นั้นจะกำหนดไปในด้านไหน อย่างสมาธินี่ก็ไสยศาสตร์เหมือนกัน ถ้าอย่างสมมติว่าทำสมาธิแล้ว ให้สามารถเกิดเป็นหมอดูได้ แล้วก็มองหาทรัพย์สมบัติหรือให้เกิดพลังจิตเพื่อจะใช้ในการที่จะ บังคับกดขี่ข่มเหงน้ำจิตน้ำใจของคนอื่นให้มาตกอยู่ในอำนาจของเราเนี่ย นอกจากจะเป็นไสยศาสตร์แล้วยังเป็นมิจฉาสมาธิอีก แต่ถ้าทำไปเพื่อไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นมุ่งแต่ความบริสุทธิ์สะอาดจิตอย่างเดียว อันนั้นเป็นพุทธศาสตร์ล้วนๆ
ผมเลยฟังฟังฟังที่อยู่กับการปฏิบัติธรรมมันก็บอกแต่ก่อนท่านก็เคยศึกษาวิชาไสยศาสตร์ก็ได้ต่างกัน
เรา เราทำความรู้สึกของเรา ไสยศาสตร์บางอย่างที่เขาเรียนแล้วมันมันมาเกิดความยุติธรรมมาเกิดความอยุติธรรมขึ้นมา เช่นอย่างสมมติว่าใครก็ตามเรียนมหาเรียนพวกเสน่ห์มหานิยมอ้าวเรียนเสน่ห์มหานิยม พระพุทธเจ้าว่าเป็นติรัจฉานวิชา นะ เรียนเครื่องรางของขลังก็เป็นติรัจฉานวิชา ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ท่านไปกำหนดเอาตรงที่ว่า เมื่อเก่งแล้วขาดศีลธรรม ไม่มีศีลห้าทำอย่างไม่มีศีลห้าว่างั้นเถอะ อย่างเรียนมนต์เสน่ห์เก่งแล้วอยากได้ลูกสาวใครก็เอาสีผึ้งไปติดเอาให้เขาวิ่งตาม อันนี้มันไม่ยุติธรรม เป็นการกดขี่ข่มเหง เช่นอย่างคนที่เขาไม่เลื่อมใสเราเขาไม่นับถือเราแล้วเอาวิชาอาคมไปข่มจิตข่มใจให้เขามานับถือเรา อันนี้มันไม่ยุติธรรม เป็นการทำเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าใครรู้ไว้แต่ไม่ทำอย่างนั้น พระองค์ก็ไม่ตำหนิ
นี่รู้ก็เสียเวลา
ฮะ
รู้อะไรก็เสียเวลา
ก็
เอาไปทำใจ
เมื่อเราทำสมาธิดีแล้วนะ ทำสมาธิดีแล้วภายหลังมาเราจะท่องคาถาบทไหนมันขลังหมด เช่นอายัง <coughs> อะไร ที่มีคาถาต่อกระดูกบทหนึ่ง <coughs> จัตตาโลยถาปัตโตเอโกปัตโตอธิฐามิ เกิดขึ้นเมื่อท้าวมหาราชทั้งสี่เอาบาตรสี่ใบไปถวายพระพุทธเจ้า ทีนี้พระพุทธเจ้าจะอธิษฐานใช้ของใครคนใดคนหนึ่งก็กลัวจะเสียพระทัย จึงเอาบาตรทั้งสี่ที่มารวมกันเข้า แล้วพระองค์ก็อธิษฐานจิตว่า จัตตาโลยถาปัตโตเอโกปัตโตอธิฐามิ บาตรนี้มีสี่ใบเราอธิษฐานจิตเพื่อให้บาตรนี้รวมเป็นใบเดียวกัน นี่คือพระพุทธเจ้าใช้ไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์นี่มีประโยชน์จะว่าไม่มีประโยชน์ และเขาก็มีความจริงของเขาตามขั้นภูมิของเขา ที่มีประโยชน์นั่นคือมีประโยชน์สำหรับบุคคลผู้ใช้ให้ถูกศีลธรรม แต่ถ้าไปใช้ผิดศีลธรรมแล้วไปใช้มันทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนแล้วอันนั้นเรียกว่า ศีลฉานและวิชาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวิชาอาคม หรืออาวุธเช่นอย่างอาวุธเช่นอย่างปืนอย่างเงี้ยนะ คนที่ไม่มีศีลธรรมก็เอาใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง กิเลส <coughs> คำว่ากิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองใจ แต่กิเลสก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความอยาก อย่างจะเห็นได้ชัดๆในวันนี้ ที่ท่านทั้งหลายตั้งใจมาฟังเทศน์เนี่ย นอกจากนอกจากอยากจะรู้ธรรมะ แล้วก็ยุ่นอยากจะได้บุญ อยากจะไปสวรรค์อยากจะไปนิพพาน สิ่งเหล่านี้เป็นอาการของกิเลสทั้งนั้น แต่ว่าที่เรามีกิเลสเนี่ย มันเป็นสิ่งกระตุ้นเตือน ความรู้สึกของเราให้เกิดความกระตือรือร้น เช่นผู้ที่จะสร้างโลก คือสร้างหลักฐานให้มั่นคงก็อาศัยอำนาจกิเลส โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวตัณหานี่แหละความทะเยอทะยาน มันเป็นสิ่งกระตุ้นเตือนจิตใจคนเราให้อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ซึ่งมันเป็นวิสัยของฆราวาสผู้ครองเรือน ถ้าฆราวาสหมดจากโลกมันจะมันถ้าฆราวาสหมดจากแล้ว โลกมันจะเสื่อม ต้องรักษาความอยากเอาไว้ แต่เมื่อเราจะใช้กิเลสให้มันเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง คือเรียกว่าเกิดประโยชน์แก่ตัวเองด้วยเกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วย หมายถึงว่าไม่ทำตัวเองให้เดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อน เราก็ควรจะมีศีลเป็นขอบเขตของการใช้กิเลส ถ้าหากว่าใครจะใช้กิเลสไปในทางไหนก็ตาม ให้นึกถึงศีลห้าข้อ อย่ากลวย อย่าเละเป็นขโมย อย่ากลวยอย่าเละเป็นโจรปล้น อย่ากลวยอย่าฉ้อโกง โดยเอาศีลข้ออทินนาทานมาเป็นขอบเขต นี่ยกตัวอย่างมาให้ฟังเพียงข้อเดียวนอกนั้นคิดเอาเอง และอีกอันหนึ่งที่ ชาวพุทธเรายังเข้าใจผิด และตำหนิพระพุทธเจ้า ซึ่งหลายปีมาแล้วได้ยินท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง เขียนบทความ ไปอ่าน ในที่ประชุมของเจ้าคณะจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด สมัยนั้นมีเพียงเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด มีข้อความตอนหนึ่งว่า <coughs> คำสอนในทางพระพุทธศาสนาบางอย่าง พระสงฆ์ไม่ควรนำมา สอนประชาชน เพราะจะทำให้ประชาชนขี้เกียจงอมืองอเท้า เช่นคำว่าสันโดษเป็นต้น อันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างชัดๆ คำว่าสันโดษนั่นแปลว่าความพอ ไม่ได้หมายความว่าพอเฉพาะเท่าที่มีอยู่ พอเท่าที่มีอยู่ พอตามสติกำลังความสามารถของตน นี่มาไขความอยู่ตอนนี้ ใครจะมีความสามารถใช้สติปัญญาของตนเองเพื่อผลประโยชน์แก่ตนเองหรือส่วนรวม ขนาดไหนอย่างไรก็ตามใช้ไปเถอะ ก็รวมลงแล้วก็คือว่าอย่าให้เกินขอบเขตของศีลห้ากันแล้วกัน มันอยู่ในหลักอันเดียวกัน ทีนี้อีกอย่างหนึ่งศีลห้าข้อเนี่ย นอกจากจะเป็นขอบเขตของการใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังเป็นโอบายตัดผลเพิ่มของบาปกรรม วันนี้เรามีศีลห้าบริบูรณ์ ถ้าเรายึดศีลห้าเป็นหลักปฏิบัติตลอดไป บาปกรรมที่จะเพิ่มผล อันเป็นวิบากที่เราจะต้องไปรับ ในการข้างหน้านั้น มีเท่าไหร่ก็ยุติอยู่เพียงแค่นี้ ถ้าหากเราไม่เคร่งในศีลห้าข้อเราไปละเมิดข้อใดข้อหนึ่งก็เรียกว่าบาปเก่า แทนที่มันจะมีน้ำหนักเพียงกิโลเดียว ถ้าไปทำเพิ่มก็ก็หนักขึ้นขีดหนึ่ง เพิ่มเป็นกิโลเศษขึ้นไป ทำที่ไรมันก็เพิ่มขึ้นทุกทีทุกที ถ้าเรางดเว้นไม่ทำแล้วมันก็ยุติกันเพียงแค่นี้ ส่วนที่มีแล้วก็มีแล้วไป การข้างหน้าเราไม่ได้ทำเราทำแต่ความดี ผลเพิ่มของบาปมันก็ไม่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นหลักการทำความดีเนี่ย ก็คือหมายความว่าเราต้องทำดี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 อย่างเดียวเท่านั้น ในเมื่อตั้งใจแต่จะทำดีอย่างเดียวมันก็ดีเรื่อยๆไปเพราะเราไม่ได้ทำความชั่วมาเป็นเครื่องถ่วงความดี มันก็บ่งชัดอยู่แล้วว่าไม่เป็นอันเดียวกัน ตามภาษาพูด แต่ความจริงถ้าเราจะชั่งน้ำหนักถ้าสมมติว่า มันเป็นสิ่งซึ่งเป็นวัตถุ บุญกับบาปเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วมันก็มีน้ำหนักเท่ากัน เป็นของเบาบาปเป็นของหนัก อันนี้เป็นโวหารในทางเทศ เป็นข้อเปรียบเทียบเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจ การเรียนไสยศาสตร์ราศีดำ ไม่ใช่ราศีเขาดำเพราะการเรียนไสยศาสตร์ มันดำเพราะเขาใช้ไสยศาสตร์ไปทำความชั่ว เรียกว่าไปทำในสิ่งซึ่งมันไม่ยุติธรรม ในเมื่อทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรมมันก็เป็นความบาป บาปมันก็ทำให้ผู้ทำนั้นหมดสง่าราศี ไสยศาสตร์มันเป็นของกลางๆ พูดเฉพาะหลักวิชาเป็นของกลางๆไม่ได้ทำให้คนหน้าดำหน้าแดงหรืออะไรได้ทั้งนั้น แต่ที่ทำให้คนต้องหน้าดำก็เพราะว่าใช้ไสยศาสตร์ไม่ถูกทาง มันก็เหมือนเหมือนกันกับคนที่ทำความชั่วบ่อยๆเนี่ย ผิวหน้าเขาจะไม่ผ่องใสหน้าตามันดำอะไรทำนองนี้ เหมือนกัน ความไม่คิดอย่างนั้น มันจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นก็ตามกำหนดรู้อยู่ที่จิตกับบริกรรมภาวนาเท่านั้น แล้วจิตมันจะค่อยสงบลงไปเอง ถ้าเราไปแปลกใจหรือเอะใจไปทักท้วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจิตมันจะถอนจากสมาธิ อ้าวจะถามอะไร บังเอิญมีอาจารย์ที่มนต์ขลังอยู่นั่นองค์หนึ่ง ทีนี้พอท่านภาวนาทำจิตสงบแล้วอธิษฐานจิตมันก็เกิด พระพุทธโลกก็เกิดเคลื่อนที่ขึ้นมา อย่าง อาจารย์บางองค์ที่ท่านปลุกเสกของ ของที่วางอยู่ในพานเนี่ยพอปลุกเสกได้ที่แล้วของนั้นมันจะกระโดด บางทีก็กระโดดตีกันผงพังผงพังขึ้นมาก็มี ในสายโลกศิษย์ของท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่นนี่มีอยู่องค์หนึ่ง แต่องค์นั้นไม่ได้ตั้งใจจะปลุกเสกไม่ได้เรียนไสยศาสตร์อะไรหรอก ถ้าท่านภาวนาจิตสงบลงไปแล้วถ้วยโถโอไตที่อยู่ใกล้ๆตัวท่านเนี่ยห่างประมาณสักเมตรหนึ่งนี่กระโดดตีกันผงผางผงผางขึ้นมา ถ้าเป็นแบบนี้ก็มีได้ อำนาจของจิตนี่มันเป็นสิ่งที่มีพลังมาก พระเจ้าจึงกำหนดขอบเขตเอาไว้ว่า มิจฉาสมาธิสัมมาสมาธิ การเริ่มต้นด้วยการภาวนาเนี่ย ที่ให้มีศีลแล้วก็เจริญเมตตาเนี่ย เพื่อฝึกหัดจิตของผู้ภาวนาให้มีความรู้สึก ละอายต่อบาปอกุศล ศีลเนี่ย